เสื้อใส่หมีเหรอเราเป็นแก๊งหมีไหม เป็นไง หมีขาวกระเป๋าเล็กมากเลยอ่ะขอกระเป๋าใหญ่ๆให้มันสู้หมีขาวหน่อยหมวกต้องเป็นสีขาวด้วย โอ้ย น่ารักไปเลย ดื้อดื้อดื้อไปครับ เดี๋ยวพานุสวัสดีครับพานุมีตีมหมีไหมพานุมีตีมหมีไหมแบบชุดหมีมีไหม
ไม่มีครับพี่
เฮ้ยพานุไม่มีได้ไงต้องมีแล้วมันขายถูกอ่ะ มันต้องอย่างนี้เราเป็นหมีสามหมีป่ะ เราคือหมีสามหมี เราจะเอาหมีไปยิงหมี ลงกับพวกเราเลยลงกับพวกเราเลย พี่ไม่มีปืนลงกับพวกเราเลย
อุ้ย โหบนหัวเลย
มันไม่มีปืนมันไม่มีปืนอย่าไปกลัว
ไม่เราผมอยู่แยกกับพี่นะตอนเนี้ย
โอเคมันอยู่กับเรามันอยู่กับเรามันอยู่กับเราเลยอยู่กับเบอร์สี่เลยช่วยเบอร์สี่หน่อยช่วยเบอร์สี่หน่อยด่วนๆเลย
ผมก็อยู่แยกคนเดียว
ได้เดี๋ยวหาปืนแป๊บไม่มีปืนเลยอะไรวะเนี่ย
โดนหน้าโดนหลัง
เซอร์ใจเย็นเซอร์เดี๋ยวไม่มีปืนมีปืนพกกับลูกซอง มาแล้วเซอร์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมีปะหมีปะใช่ชุดหมีปะ เอ้ยเอามันเซอร์มันเซอร์มันเอามันป่าแล้วกูไม่มีเกาะไม่มีกูใส่เลยกูใส่เลยวันนี้มึงอยู่ไหนมึงไหนเนี่ย
มี เออ
บักอาจบักอาจ เซอร์สู้มันเซอร์อย่าเพิ่งพี่มา พี่มา อะไรแล้วอะไรอย่าเพิ่งเซอร์อย่าเพิ่งตายพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้โห
อะไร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 
มาแล้วเออ
อะไร อะไรอะไรอะไรอยู่ไหน
ดึงหน่อยดึง
นี่ โอ๊ย
กระสุนหมดพอดี
อย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ มาแล้วอย่าเพิ่งซ้ำ ไอ้หมี หมี หมีแบบหมุนตัวหนึ่งรอบหมี
มีดับแล้วครับมีดับแล้ว มีดับอนาถไปแล้ว
ไอ้หมีขาวไอ้หมีหมีเหรอหมีเหรอหมีแบบหมีเหรอหมีหมีเหรอหมีเหรอ
ผมไม่ต้อง ทำอะไรเลย ยืนรอ
หมีเหรอหมีเหรอหมีเหรอ
เขาเดินมากระสุนเลยพี่ ยืนรอให้เขามายิงกระสุนไม่ต้องทำอะไรเลย
วิ่งกลูกันมาเลยเมื่อกี้สามตัวเลย
โอ้เมื่อกี้ที่อุตส่าห์เดินตามไม่ได้ยินได้ยังไงวะนะ เจอแคนตัวเองเนี่ยกำลังใจ 99% คือแบบ ต้องยิงอะ ยิ่งคนรู้จักนี่คือต้องยิงอะ
ใจใช่ไหมพี่
คือมีปืนปั๊บไม่มีเกราะไม่มีหมวกเดินเลย
ยืนรอเรียงเล็งรอเลยเดินมาซับกระสุนเองเลย
เมื่อกี้คือพี่เดินตามตั้งแต่หน้าประตูฝั่งนู้นอะ
ผมเห็นแล้วเขาวิ่งมาผมก็รอเลย
จนถึงตรงเรายิง
ใช่ผมว่าแล้วเขาต้องเลี้ยวมาผมก็เลยดักแล้วยืนรอเขาก็เดิน
เฮ้ยด้านหน้ามีคน
เฮ้ยกันหน้ามาอีกคน
Enemies ahead! Marked a location.
จอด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 มันจอดบ้านปะ
เจ ออุ้ย
อุ้ย
มันจอดเอาบอทนะมันจอดเอาบอท อย่าลัดบอทกู หยุด อย่า
โอ้
โดนหัวนัดนึง
เฮ้ยสามตัว
อะไรเล่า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 ฮะ
โอ้ไม่ได้ damage เลย ได้แต่ damage
ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ damage ได้แต่ damage วะ
ไม่ได้คิวได้แต่ damage หรือเปล่าครับลิ้นพันแล้ว
พูดผิดไม่ได้ kill ได้ damage โดนสามตัวเลย
What ไม่ได้ damage แต่ได้ damage คืออะไรวะ แรก เรียบไป อ่ะ โอ้ เฮ้ยด้านซ้ายมีคน
มีคนครับผม
ซ้ายมี
ระวังซ้ายระวังขวาดีๆ
มันเข้าบ้านไปแล้ว
โดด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 ออกมาโดดออกมา โดดมาสองตัว วันน็อก อีกตัวหนึ่งใต้ตีน
ข้างล่างข้าง ล่าง วิ่งกลับ
ตายหมด
หมด
หมด
พอได้คิวเดียวเองอ่ะ
ดูผิดนี่หว่า มันเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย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 
เฮ้ย โหนิดเดียว
เอ้ยยิงหลัง บ้านแดงเหรอ ผมมี snipe แต่ไลท์โผล่มากเลยตอนนี้ นี่แน่ บ้านแดงพี่บ้านแดง นี่แน่ มี AW M24 ฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่อยาก ไม่อยากงัดก่อน
ไม่เห็นวะ
โอ้ถ้าคูณสี่น็อกไปแล้ว
ไม่
คูณสี่มันน็อกไปแล้วพี่หนีไปเลย
ไม่เห็นน่ะอยู่ไหนอยู่ไหนบอกก่อนได้ป่ะอยู่ไหนอยู่ไหนบ้านแดงอ๋อเห็นละ
ไอ้เราคูณ บ้านแดงครับ
มา
Watch out!
บ้านแดงบ้านแดงพี่บ้านแดงบ้าน
ก่อนมาก่อน
โอเคเห็นละ ไปขึ้นรถชาร์จ
จบ เรื่องเอ้ยอีกตัวหนึ่งบ้านขาว
เฮ้ย
มันมีกี่ตัววะ
สองเห็นสองตัว
น่ากลัวอยู่นะถ้ามันมีมากกว่า2อะ
มี AW
พานุไม่มีเลือดวะ
เต็มที่ไว้ก่อน
ไม่เป็นไรครับปั๊มได้ปั๊มได้เดี๋ยวปั๊มมันลดได้
ทันมะเนี่ย
การที่ไปเลย
เน็ตไปก่อนนะเน็ตไปก่อน
เนี่ยน่าจะมีบ้านขาวในตัวหนึ่ง
เฮ้ยบนขาเฮ้ยบนหลังคา3ตัวขึ้นไประวังนะ
คือเราต้อ
ฝั่งบ้านแดง2แล้วก็บนบ้านขาว 1
งเผามันพี่ต้องเผามัน
บ้านขาวเนาะ หรือบ้านแดงนะ
ในบ้านแดง
บ้านแดงยังไม่โผล่
สองเสียงอ่ะ
บ้านแดงอยู่ดาดฟ้าเห็นแล้วตัวหนึ่ง
บ้านแดงอยู่ชั้นสอง
น็อกหนึ่ง เจ็บอีกหนึ่งชาร์จได้ชาร์จได้เลยชาร์จได้เลยเจ็บมาก โดนไป2นัดอ่ะ ปล่อยบอดไปก่อนปล่อยบอดไปก่อนเอาคนก่อน ระเบิดนะพานุ
ได้ได้ได้
ระเบิดโดนหนึ่ง
เอ้า
ระเบิดโดน 2
หมดเลยพี่มันหมดเลย
โอเค
หมดวะ
มันต้องแล้วแต่เกมจริงๆครับมันเนี้ยบอกไม่ได้
กอซ่าพี่
เฮ้ยพี่ขอกอซ่าได้ปะ โอ้
เอาเลย
ยโคตรชอบเลยกอซ่าเนี่ยพี่ยกให้เป็นปืนโปรด ด้านหน้ามีคนด้านหน้าวิ่งอยู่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 เต็มเลย โดนไปนัดหนึ่ง โดนอีกนัดหนึ่ง เจ็บมากชาร์จได้ชาร์จได้ชาร์จได้
เซต smoke อยู่เซต smoke
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเดี๋ยวตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
โอ้โห
กอซ่าเนี่ยแม่งโกงมาก คือ โกงจริง ผมบอกเลย
ロブスタグリサボボガンタフィヤラガニボキククピゲバンイビセトゥトゥサバフティバクラハリエバセユクピシラエイメタセランキエロカイバコンビヨダンセマライエサライダンサリビリヒトゥククタプトゥアクピクトゥピリアンメンゲタンソリベヘナセラコインメセト。